อย่าไปอย่าไป
ตายแน่ ตายแน่แน่
เนยของแท้ต้องเป็นงู
ตายแน่แน่
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวหนูคาดไม่ถึงเมื่อกี้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ ถ่ายการเมื่อกี้ชนน้องไปด้วย
น้องเนยเอวหวาน เอ้ย หนูเห็น มีคนเขียนแบบนี้เยอะเลยค่ะทุกคน <laughs> เขินนี่ เอววงเอวหวานอะไรบ้าง มันเป็นท่าที่ต้องเต้น ความจริงหนูแบบ หนูไม่สันทัดเลยท่าอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยสันทัดเลยแบบว่า เก่งมาก ฝืนมากเลย เวลาต้องเต้นท่าอะไรเซ็กซี่เซ็กซี่แบบ ร่างกายไม่ไป <laughs> ต้องฝึกเยอะมากเลย เราเล่นเราเล่นเราเล่น ชอบเป็นคนชอบ ความจริงคือเป็นคนชอบเต้นแนวนี้อยู่แล้วด้วย เป็นคนชอบเต้นแนว ถึงจะเป็นคนไม่ค่อยเซ็กซี่แต่ว่าเป็นคนชอบเต้นท่าอะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> คนชอบ inner ไม่ค่อยไปแต่ชอบเฉยๆ
เรื่องติดทีมก็ น่าจะเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าผมก็จะทำเต็มที่อ่ะ หนูก็อยากติดทีม ก็เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ถ้ามีคัดเลือกให้เข้าทีมเมื่อไหร่ก็ผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ติด ถ้าหนูได้ แทนตำแหน่งรุ่นพี่ คนเดิมหรือคนเก่าได้หมดเลย ใช่ เชื่อดีติดแน่นอนทุกคนทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอน คือหนูเริ่มมาจากการที่หนูไม่ติดอะไรเลยอะ <laughs> หนูก็เลยแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบ เชื่อว่าตัวเองจะติดอะไรประมาณนั้นไง แบบว่ามันยังมีแบบหลายอย่างที่แบบหนูยังทำได้แบบไม่ดีพอก็เลยไม่ดีเท่ารุ่นพี่ก็เลยคิดว่าแบบ ตอนนี้ก็ฝึกไปก่อนกันละกัน ก็มีพี่เนยเป็นไอดอลลายเต้นพี่เนยแบบ โรเซ่แบ็คพิง มากแล้วหนูอ่ะเป็นคนเมนโรเซ่ไง แล้วหนูก็เห็นพี่เนยหนูแบบเฮ้ยนี่มันโรลายคุ้นๆว่ะอะไรอย่างนั้นหนูก็เลยแบบ พี่เนยสมบูรณ์แบบ ใช่ ลายเต้นพี่เนยปังฮะ ใช่ครับลายผู้หญิงชอบ
ช่วงนี้งานเยอะไหมเหนื่อยเปล่า ช่วงนี้คิดว่าพอหลังจาก theater ก็น่าจะได้พักค่ะ น่าจะได้พักบ้าง เพราะหลังจาก fan meet มามันยังไม่ได้พักเลยค่ะ มันมีงานต่อเข้ามาตลอด ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเหนื่อย <laughs> ทุกคนเล่านี้ให้ฟังได้ไหม ไม่ดราม่านะ แต่ว่าเราถือว่าเล่าสู่กันฟังแบบว่าอัปเดตชีวิต อุ้ยพี่แก้วมาเหรอ แก้วมาแล้วนะคะคนดีค่ะพี่แก้ว <laughs> คือหนูอ่ะ อันเนี้ยไม่น่าค่อยมีใครรู้แต่ว่าถือว่าเราสนิทกันนะ <laughs> เล่าให้ฟัง น้ำตาไหลตอนไปซ้อม theater เมื่อวันพฤหัส น้ำตาไหลเองไม่ได้มีเรื่องกระทบจิตใจเลยนะคะ แต่ว่าเต้นเต้นอยู่แล้วร้องไห้ แต่ว่าใส่แมสอยู่ก็เลยคิดว่าไม่น่ามีใครเห็น แต่มีน้องก่อนเห็นเพราะน้องก่อนอ่ะอยู่ข้างๆหนู แต่ว่าคนอื่นอ่ะไม่เห็นเพราะหนูใส่แมสถึงนี่แหละ เป็นเหมือนเป็นช่วงแบบอารมณ์อ่อนไหวอะนะตอนนั้นแล้วมันเหมือนมัน ร่างกายมันล้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันแบบชนกันใช่ไหมแบบว่างานมันฝืนนะร่างกายอะแล้วน้ำตาไหล <laughs> ซ้อมเต้นอยู่แบบร้องไห้แบบไหลอะแต่ว่าไหลในแมสนะแต่ว่าน้องอะเห็นพอตามันแดงอะแล้วน้องก็พี่เนยเป็นไรหนูก็ <laughs> แต่ว่าให้จุ๊ๆไว้เพราะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรกระทบจิตใจค่ะแต่ว่า มันแค่เป็นแบบข้างในที่มันกั่นออกมาเอง <laughs> นั่นแหละคือไม่ได้เครียดอะไรนะไม่ได้ดราม่าอะไรเลยนะทุกคนทุกคนห้ามไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอันนี้เล่าสู่กันฟังว่าแบบมันเป็นเหมือนอารมณ์ของผู้หญิงเฉยๆแบบเป็นช่วงที่แบบมันล้ามากๆข้างในอะไรเงี้ยมันเลย น้ำตาไหลตอนซ้อมแต่ว่าแค่แป๊บเดียวค่ะก็หายเป็นแค่ช่วงอารมณ์หนึ่งค่ะ ไม่ได้เหนื่อยหรืออะไรมากมายนะหนูเป็นคนร้องไห้ง่ายอยู่แล้วแหละเราเป็นคนเซนซิทีฟอะพอมันรู้สึกอะไรข้างในนิดนึงมันก็เลยไหลง่ายแต่ว่าพอได้ไหลก็สบายใจขึ้น <laughs> สนุกขึ้นค่ะไม่ได้เครียดอะไรเลยนะไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรเลยนะคะ มันเหนื่อยไงเข้าใจเลยใช่คือมันไม่ใช่ว่า โหมันเหนื่อยหรือว่ามันแย่นะคะแต่ว่ามันเป็นเหนื่อยที่มีความสุขแหละมันเป็นเหนื่อยที่สนุกที่อยากทำอะงานแฟนมีตหรือไปทำงานหรือว่าขึ้น theater อะอยากทำทั้งนั้นเลยคือถ้าไม่อยากทำอะก็คือขอลา theater แล้วอะไรเงี้ยแต่คือมันอยากทำอะใจมันอยากทำนี่แหละมันก็เลยจะขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า <laughs> พอมันล้ามากเลยมันก็เลยไหลออกมาอัตโนมัติอะไรค่ะ แค่นั้นเองค่ะ <laughs> เราเล่าให้ฟังเลยนะเพราะเธอเป็นเพื่อนสนิทเรา <laughs> ถือว่าแบ่งปันชีวิตช่วงนี้กันค่ะ กอดกอดนะกอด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 